สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโมนะครับ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนั่นเอง ในวันนี้คุณครูโมมีเพลงร่างกายของฉันมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวตามคุณครูโมด้วย ก่อนอื่นเรามาเรียนท่าทางกันก่อนนะครับ จับหัว จับหู จับคาง จับไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อ่า เด็กๆจับกันถูกต้องไหมลูก ต่อไปคุณครูโมจะร้องเพลงให้ แล้วเด็กๆจับให้ตรงกับที่คุณครูโมร้องนะครับ Are you ready? Are you ready? โอเค อ่า หนึ่ง สอง สาม จับหัว หู คาง ไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อ่า ไหนใครทันบ้างเอ่ย เก่งมากเลย ทีนี้ลุกขึ้นเลย คุณครูโมจะเป็นคนเคาะจังหวะให้นะครับ โอเค พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม จับหัว หู คาง ไหล่ จับไว้ไว้ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัว หู คาง ไหล่ จับไว้ไว้ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อ่ะ ทีนี้เรามาทำพร้อมกันหนึ่งรอบนะ อ่ะ Are you ready? โอเค จับหัว หู คาง ไหล่ จับไว้ไว้ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อ่ะ เก่งมากเลย แล้วรู้ไหมว่าทำไมคุณครูโมถึงพาร้องเพลงนี้ เพราะว่าหัวหูคางไหล่หรือสิ่งต่างๆที่เราจับกันไปเนี่ยคืออะไรใครรู้บ้าง เขาเรียกว่าร่างกาย ร่างกายมีประโยชน์ไหมลูก มีประโยชน์ มีคุณค่าไหมลูก มีคุณค่า มีคุณค่าต่อใครเอ่ย ต่อตัวเรา ใครใช้ขาในการวิ่ง หนู ใครใช้นิ้วในการหยิบจับ หนู เพราะฉะนั้นร่างกายเรามีแค่หนึ่งเดียว เราจะต้องดูแลให้ร่างกายของเราอยู่กับเราให้นานที่สุด เพราะว่าตอนนี้มีโรคระบาดออกมาด้วยใช่ไหม ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายของเราแล้วเราก็เราก็จะเจ็บป่วยและใช้ร่างกายต่ออีกไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะโมเนี่ยจะมาสอนนะครับว่าการดูแลร่างกายตัวเองให้ห่างไกลจากเจ้าโควิดเนี่ยเป็นยังไง รอดู อี พี ต่อไปเลยนะครับ ว่ากิจกรรมเสริมประสบการณ์เนี่ยครูโมจะสอนอะไร ตามไปเลย สวัสดียามเช้านะครับเด็กๆ จำกันได้หรือเปล่าเอ่ยว่าคนนี้ใคร คนนี้คุณครูโมนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ Good morning student เด็กๆตอบว่าอะไรนะ Good morning teacher. How are you today? I'm อะไรเอ่ย วันนี้ I'm อะไรกัน I'm happy. I'm fine. I'm cute. อ่ะเด็กๆ I'm อะไรกันเอ่ยวันนี้ มีใครรู้ไหมว่าทำไมเราถึงไม่ได้มาโรงเรียน เพราะอะไรใครรู้บ้างไหนยกมือ อ่าถูกต้องครับ เพราะว่าโรงเรียนปิด ปิดเพราะอะไรล่ะ ปิดเพราะว่าตอนนี้มีสถานการณ์ฉุกเฉินในเรื่องของโรคติดต่อ ไหนใครตอบครูโมได้บ้างเอ่ยว่าเป็นโรคอะไรนะ โควิด ถูกต้องแล้วครับ คือโควิดนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้โควิดกำลังระบาด ทางโรงเรียนเนี่ยจึงจะต้องปิดตัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคที่ติดต่อจากคนไปสู่คนนั่นเองนะครับ การที่เราได้พักอยู่บ้านเท่ากับว่าเราช่วยกันหยุดเชื้อนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าการอยู่บ้านคุณครูโมมีการบ้านให้แล้ว ให้เด็กๆทุกคนทำการบ้านที่คุณครูโมมอบหมายให้เรียบร้อย ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดนะครับ วันนี้เรามาพบกัน เราก็จะมาเรียนรู้แล้วก็ทบทวนความรู้กันนะ วันนี้คุณครูโมจะมาสอนในเรื่องของหน่วยร่างกาย การดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้ปลอดภัยไกลจากเจ้าโควิดนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทบทวนตัวเลขภาษาอังกฤษกันก่อน Number ตัวเลข O N E หนึ่ง หนึ่ง ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะครับ O N E หนึ่ หนึ่ง T W O ทู สอง T H R W E ทรี สาม F O U R โฟร์ สี่ F I V E ไฟว์ ห้า S I X สิบหก S E V E N เซเว่น เจ็ด E I G H T X แปด N I N E ไนน์ เก้า และ T E N เท็น สิบ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปเรามาร้องเพลงที่เราเคยร้องกันทุกวันเถอะ อ่ะ เด็กๆพร้อมไหมครับ Are you ready? Are you ready? โอเค อ่ะ พร้อมนะครับ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าเพลงหนึ่งถึงสิบ อ่ะ คุณครูโมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับให้ครบทั้งสิบ โอ้โห เด็กๆนับเลขได้เสียงดังมากๆเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย ครับ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโมก็จะมาสอนในเรื่องของการป้องกันตัวเองออกจากเจ้าโควิด สิบเก้า เราจะไม่ยอมเจ็บป่วยเพราะเจ้าโควิด สิบเก้า กันนะครับเด็กๆ การเรียนรู้การป้องกันตัวเองผ่าน ให้ผ่านไปจากให้ผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันแทมภาพแรกเราเห็นอะไรเอ่ย เราเห็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเขาทำอะไรกันลูก เขาคุยกัน แต่ว่าเขาคุยกันแล้วเขาสวมอะไรด้วยนะ สวมหน้ากาก อาเก่งมากเลยลูก เขาสวมหน้ากากในการพูดคุยกัน เพื่อป้องกันการกระจายของน้ำลายนะครับ น้ำลายเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยติดโรคจากเพื่อนได้นั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจคัดกรองอุณหภูมิร่างกายทุกเช้าก่อนเข้าโรงเรียน เดี๋ยวนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้ โลตัส หรือว่าที่ไหนเขาก็มีจุดคัดกรองแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปไหนเนี่ย เราจะต้องผ่านจุดคัดกรองเข้าไปก่อน จุดคัดกรองของเรานั้นทำอะไรบ้างนะ มีการวัดไข้ มีการตรวจว่าเราได้สวมหน้ากากอนามัยหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ขั้นตอนที่สอง <coughs> รักษาระยะห่างจากเพื่อนและคนรอบข้าง การรักษาระยะห่างเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าหากเราอยู่ไกลกันตอนนี้ เราต้องอยู่ไกลๆกันนะเด็กๆ เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้กัน เราก็จะหายใจรดกัน เราก็จะมีการได้รับ โรคหรือเชื้อโรคต่างๆ จากเพื่อนหรือจากคนรอบข้างได้นั่นเอง ขั้นตอนที่สาม ล้างมือให้สะอาด หลังรับประทานอาหาร และเข้าห้องน้ำ ไม่ว่าเราจะเข้าห้องน้ำ หยิบจับอะไรมา สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการอะไรลูก การล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าเจลล้างมือนั่นเอง นี่คือแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือ เด็กๆเคยเห็นไหมลูก อ่า การบีบแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือเนี่ย บีบแค่พอประมาณนะครับ บางคนเนี่ยชอบบีบเล่นคุณครูโมเห็นนะ บีบพอประมาณจากนั้นล้างมือ วนให้ทั่วมือทั้งฝ่ามือและนิ้วมือนะครับ ล้างมาให้ถึงข้อมือ เจ้าตัวเจลและแอลกอฮอล์เนี่ย เจลแอลกอฮอล์ตัวนี้จะทำการฆ่าเชื้อโรคต่างๆ เราจะใช้ในในเมื่อที่เราไม่มีน้ำใช้หรือว่าไม่มีสบู่ใช้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สี่ มาถึงขั้นตอนที่สี่แล้ว รับประทานอาหารโดยใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำของตัวเอง เราจะใช้ช้อนส้อมของตัวเองนะครับ เราจะไม่ใช้แก้วน้ำหรือช้อนส้อมกับคนอื่นนะ เพราะว่าการติดต่อของโรคเนี่ย คุณครูโมบอกแล้วว่าการติดต่อของโควิดเนี่ย ติดต่อจากคนไปสู่คน เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองนะลูก ไม่ใช้ของร่วมกันกับคนอื่นที่เป็นของส่วนตัวเด็ดขาด ขั้นตอนที่ห้า สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นช่วงรับประทานอาหาร ในตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับ เราก็ต้องมีการป้องกันตัวเอง เพราะว่าโรงเรียนปิดเรียนแล้ว อย่างเช่นถ้าเราจะไปเซเว่นอีเลฟเว่น เราจะต้องใส่อะไรเอ่ย สวมหน้ากากอนามัย คุณครูโมมีหน้ากากมาให้ดูด้วยกันสองแบบ เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย หน้ากากแบบนี้ อ่า แบบนี้ที่เป็นเหมือนกระดาษ เขาเรียกหน้ากากอะไรลูก ใครจำได้ เขาเรียกหน้ากากอะไร เขาเรียกหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยคือหน้ากากที่ทำจากวัสดุที่เราใช้เพียงครั้งเดียวหรือทำจากวัสดุที่คล้ายๆกับกระดาษแต่ไม่ฉีกขาดง่ายนั่นเองนะลูก และอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้คืออะไร อันนี้คือหน้ากากผ้า หน้ากากผ้าเนี่ยเราสามารถที่จะซักแล้วนำมาใช้ซ้ำได้ แต่หน้ากากอนามัยเราควรใช้แค่วันหนึ่งวันแล้วทิ้งลงถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ เราไม่ควรนำตัวนี้มาใช้ซ้ำเพราะอะไรลูก เพราะมันซักไม่ได้ พอมันซักไม่ได้เชื้อโรคมันก็จะสะสมอยู่ในนี้นั่นเอง วันนี้คุณครูโมจะมาสอนวิธีการสวมหน้ากากที่ถูกต้อง อันดับแรกนะครับ ข้างบนจะมีแถบที่เป็นขดลวดนะ เด็กๆสังเกตดูนะ จะมีขดลวดอยู่ไว้สำหรับดัด เราจะเอาไว้ข้างบน และสีที่เราจะนำออกนะครับ เราจะนำด้านที่มีสีอ่อนๆ อย่างเช่น สีเขียว สีฟ้านะครับ ออกแล้วเอาด้านสีขาวเนี่ยไว้ติดกับจมูก อันดับแรกให้เด็กๆจับสายคล้องหน้ากากนะครับ และคล้องลงไปแบบนี้ที่ใบหู จากนั้นให้ดึงที่ปลายคางนะครับ ให้ยาวลงมาเลย ให้คลุมคางเลย คลุมคางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดลวดลงไปนั่นเอง กดลวดให้แนบกับสันจมูกนะครับ เด็กๆ เพราะว่าเราจะป้องกันไม่ให้เสมหะหรือน้ำลายหรือว่าเชื้อโรคจากภายนอกเนี่ยเข้ามาหาเรา แล้วก็เชื้อโรคจากเราเนี่ยเข้าไปสู่ภายนอกนั่นเองนะครับ วิธีการถอดที่ถูกต้องเด็กๆอย่าจับแล้วถอดแบบนี้นะลูก เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เรากรองเชื้อโรคไว้แล้ว พอเรากรองเชื้อโรคไว้แล้วปุ๊บ ถ้าเรามือไปจับมาจับหูจับตาอย่างเงี้ย เราก็จะติดเชื้อโรคไว้อีก ให้เด็กๆนี่เห็นเห็นสายคล้องไหมลูก คล้องออกหนึ่งข้าง คล้องออกสองข้างพร้อมกันนะครับ คล้องออกแบบนี้ พอเสร็จแล้วให้เด็กๆนะครับนำหน้ากากที่เราถอดออกแล้วเนี่ยไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยหลังการใช้งานนั่นเอง อ่า ข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ข้อต่อไปทำความสะอาดมือด้วยเจลอนามัยบ่อยๆ อังคูโมเคยบอกแล้วใช่ไหม เมื่อกี้อังคูโมลองล้างมือให้ดูแล้วนะครับ เวลาเราไปไหนเนี่ย ถ้าเรามีเจลล้างมือเนี่ยพกไปด้วยขวดเล็กๆก็ดีนะครับ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเชื้อโรคมันเยอะ ให้เด็กๆเนี่ยพกติดตัวไปด้วยเลย ต่อไปใช้อุปกรณ์การเรียนของตนเองเท่านั้น เหมือนกับข้อนั้นเลยที่เราจะไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับคนอื่น เพราะว่าการหยิบจับการสัมผัสเนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะติดเชื้อโรคได้นั่นเองนะครับ อ่าหมดแล้ว การป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า เห็นไหมล่ะ ไม่ยากเลย เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองที่บ้านเลยนะครับ แหม วันนี้คุณครูโมก็ได้สอนไปแล้ว เทคนิคและวิธีการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ใครอยากเป็นโควิดก็ต้อง ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ใครอยากเป็นไหม มีใครอยากเป็นไหม ไม่มี ไม่มีใครอยากเป็นโควิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองดีๆ ไหนใครไม่อยากเป็นโควิดยกมือ ใครอยากเป็นโควิดยกมือ ใครไม่อยากเป็นโควิดยกมือ เห็นไหมเด็กๆไม่มีใครอยากเป็นโควิดเลย เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี รักษาสุขภาพ รักษาร่างกายของตัวเองให้ดี และที่สำคัญ อย่าลืมการบ้านที่คุณครูโมสั่งเด็ดขาด อยู่บ้านห้ามเอาแต่วิ่งเล่นนะครับลูก ให้ทำการบ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วเราจะเจอกันในวันเปิดเทอม สำหรับวันนี้คุณครูโมมาสอนในเรื่องของ กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยร่างกาย เรื่องการดูแลตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาพบกันในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะครับ วันนี้เนี่ยคุณครูโมจะให้เด็กๆนะครับ เตรียมกระดาษคนละหนึ่งแผ่น พร้อมดินสอและก็สีนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูโมจะให้เด็กๆวาดภาพตัวเองนะครับ กับวิธีการป้องกันเจ้าโควิด สิบเก้า ว่าเราจะเลือกวิธีใดนะครับ ในการป้องกันตัวเอง มาดูกันดีกว่าว่าคุณครูโมเนี่ยเลือกวิธีอะไรนะครับ นี่เลยครูโมยังระบายสีไม่เสร็จเลยนะ นี่คุณครูโมวาดรูปคุณครูโมกำลังทำอะไรเอ่ย ใส่อะไร ใส่หน้ากากอนามัยถูกต้อง ใส่หน้ากากอนามัยแล้วเด็กๆล่ะ เด็กๆจะเลือกวิธีการไหนป้องกันตัวเองดี อย่าลืมวาดรูประบายสีมาส่งคุณครูโมในวันที่โรงเรียนเปิดด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นครูโมขอตัวไประบายสีต่อก่อนนะ คุณครูโมหวังว่าผลงานของเด็กๆเนี่ยจะสวยกว่าของคุณครูโมนะครับ คุณครูโมรอดูนะครับ อย่าลืมทำการบ้านมากันล่ะ ใครทำงานเสร็จแล้วบ้าง ตั้งแต่เช้าเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะ ใครจำได้บ้างเอ่ย กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมเล่นเสรี คุณครูโมจะให้เวลาเด็กๆคนละ สิบห้า นาที ในการทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ตนเองถนัดนะครับ จะเป็นกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ กิจกรรมเล่นตามมุม หรือการเล่นของเล่นที่มีอยู่ที่บ้านนะ คุณครูโมจะให้เวลา สิบห้า นาทีเท่านั้น แล้วเราจะมาพบกันอีกนะครับ ในกิจกรรมต่อไป ส่วนต่อหลังจากนี้คุณครูโมก็จะแอบไปพักต่อเลโก้ สิบห้า นาทีเหมือนกับเด็กๆเลย แล้วเรามาพบกันในกิจกรรมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ต่อไปเลยครับเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเอง ปกติเราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยกิจกรรมกลางแจ้งของเราเราจะไปที่ไหนนะ ติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องนะครับ เราจะไปที่สนามเด็กเล่นกัน แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่บ้าน เราจะทำยังไงดีนะ เราถึงจะได้ไปเล่นกลางแจ้ง วันนี้คุณครูโมจะให้เด็กๆประดิษฐ์จรวดวิเศษที่ทลายเจ้าโควิดเลยดีไหม ไปเล่นกลางแจ้งกัน อันดับแรกนะครับให้เด็กเตรียมกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น นี่คือกระดาษเปล่าๆที่คุณครูโมเตรียมไว้นะครับ ต่อไปเราจะทำการพับจรวดกัน ให้เด็กๆนะครับ พับกระดาษทบครึ่งแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็รีดกระดาษนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะครับ พอพับได้แบบนี้ใช่ไหมลูก เราจับปลายมันขึ้นมา จากนั้นเราก็จะพับลงไปแบบนี้ นี่แบบนี้เลยจรวดของเรา พับลงไปเลยครับ พับทั้งสองด้านให้เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วให้เด็กๆประกบเข้าด้วยกันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีปลายแหลมและยาวแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆนะครับ พับปีกของจรวดก็คือพับในส่วนนี้ลงมา แบบนี้ นั่นเอง นี่พับแบบนี้เลย พับแบบนี้นะครับ พับให้ได้แบบนี้ นี่พอพับแบบนี้ปุ๊บสองด้านเราก็จะได้จรวดแบบนี้นั่นเอง จากนั้นให้เด็กๆเนี่ยนำไปตกแต่งให้สวยงามเลยนะครับ จรวดของเด็กๆจะเป็นสีอะไรก็ได้ และให้เด็กๆนำจรวดนี้นะครับ ไปโยนในเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะ ไปโยนในที่โล่งกว้างในบริเวณบ้านของเด็กๆนะครับ ห้ามออกไปนอกบริเวณบ้านนะ เข้าใจไหม ในบ้านก็ได้ ถ้าบ้านใครที่ไม่มีลานกว้างหรือไม่มีสถานที่กว้างๆให้โยนในห้องหรือในบ้านก็ได้นะครับ ส่วนใครที่มีใต้ถุนบ้าน ลานหน้าบ้านอย่างนี้ก็สามารถที่จะไปโยนหน้าบ้านได้ และให้คุณแม่ถ่ายวิดีโอการทดสอบจรวดป้องกันโควิดของเรา และส่งเข้ามาในไลน์ของครูโมนะครับ ครูโมเนี่ยจะเป็นคนตรวจเองนะว่าจรวดของใครเนี่ยพุ่งได้ไกลกว่ากัน แล้วก็ไปได้ไกลกว่ากันนั่นเองอ่าถ้าเสร็จแล้วให้เด็กๆไประบายสี แล้วไปจัดการทดสอบจรวดและส่งไลน์มาให้ครูโมดูเลย ตกลงไหมครับ โอเค แล้วคุณครูโมจะรอตรวจนะครับ แล้วพบกันครับ กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมเกมการศึกษานั่นเอง เราเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายใช่ไหมครับเด็กๆ ร่างกายของเราจะต้องใส่อะไรด้วย ใส่เสื้อผ้าถูกต้อง ถ้าเราไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยคนอื่นก็จะเห็นหมดเลย เราก็จะโป๊ เพราะฉะนั้นไม่ได้ เราจะต้องใส่เสื้อผ้าทั้งปกปิดส่วนที่เราไม่ควรให้ใครเห็น และเป็นการแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสม อย่างเช่น ถ้าเราหนาวเราก็ใส่เสื้อกันหนาวถูกไหมครับ หรือใครใส่เสื้อกล้าม ถ้าใครใส่เสื้อกล้ามตอนหนาวเนี่ยระวังจะไม่สบายเอานะ อ่ะเกมที่คุณครูโมพามาก็คือ เกมแต่งตัวนั่นเอง นี่น้องคนนี้คือน้องเชอรี่ น้องเชอรี่เป็นเด็กหญิง ชั้นอนุบาลสามที่โรงเรียนบ้านเสดียงนั่นเองไหนใครเคยเห็นน้องเชอรี่บ้างเอ่ยเชอรี่มายังไงเนี่ยเชอรี่ใส่กางเกงในตัวเดียวเชอรี่โป๊อยู่ไหมลูกโป๊อยู่เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยเชอรี่แต่งตัวกันนะครับ อันดับแรกเราจะสวมอะไรให้เชอรี่ดีลูก สวมเสื้อใช่ไหมสวมเสื้อ เชอรี่สวมเสื้อ อันนี้คือเสื้อของเชอรี่นะลูก เชอรี่สวมเสื้อถูกหรือเปล่า ถูกไหมครับ อันนี้กระโปรงไม่ใช่เสื้อ อันนี้ล่ะถูกไหม อันนี้รองเท้าไม่ใช่เสื้อ อันนี้ล่ะถูกไหมอ่า อันนี้เสื้อเชอรี่กำลังสวมเสื้อจับคู่เชอรี่กับเสื้อเลย ต่อไป เชอรี่กำลังทำอะไรนะ ตอนรูปนี้เชอรี่กำลังทำอะไรลูก เชอรี่กำลังใส่กระโปรง อันนี้กระโปรงหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้กระโปรงหรือเปล่า ถูกต้องนะครับ เชอรี่กำลังสวมกระโปรงใส่กระโปรงนั่นเอง ต่อไปสุดท้ายเชอรี่กำลังจะออกไปข้างนอก เชอรี่กำลังทำอะไรเอ่ย เชอรี่กำลังสวมรองเท้า อันนี้คือรองเท้าของเชอรี่ใช่ไหมหลายชิ้นสุดท้ายแล้วลูก อ่า ถูกต้อง เชอรี่สวมรองเท้า และแล้วเชอรี่ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย นี่คือเชอรี่ก่อนที่กำลังจะออกไปข้างนอกนั่นเอง ไหนลองมาเปรียบเทียบกับเชอรี่ตอนที่ยังไม่ได้แต่งตัวซิว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนเชียวตึมอ่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ อ่า มีเสื้อ มีกระโปรง มีรองเท้าเพิ่มมา ถ้าเชอรี่ออกไปนอกบ้านแบบนี้ได้ไหมลูก ไม่ได้ น่ากลัวมากเลย คนอื่นเขาก็จะเห็นหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าเพื่อปกปิดร่างกายของเราให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืมตรวจสอบการแต่งกายของตัวเองนะครับ ว่าเหมาะสมหรือไม่ ถูกต้องหรือไม่นั่นเองสำหรับวันนี้คุณครูโมก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะครับ แล้วคุณครูโมจะกลับมาสอนใหม่ในชั่วโมงหน้านะ อย่าลืมทำการบ้าน แปรงฟันก่อนนอน รับประทานอาหารให้ตรงเวลา และดูแลตัวเองให้ดีนะครับสำหรับวันนี้คุณครูโมไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ